สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาของวันที่นะครับของวันที่27นะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับวันพุธที่27นะครับสำหรับลาวพัฒนาวันนี้ก็ ตรงกับวันพุธที่27จะมีทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ ออกเวลา 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ เมื่อวันที่แล้วก็เข้านะครับ8558เต็มๆเลยนะครับเข้าเต็มๆเลยนะครับ58นะ เลขออกตัวเดิมนะครับบอกไว้ก่อนนะจะเปลี่ยนเฉพาะข้างหน้าเท่านั้นเอง เปลี่ยนเฉพาะข้างหน้า ออก8258ออกตัวเดิมเลย ให้คิดยังไงเนี่ยจะให้คิดยังไง งวดที่แล้วออก76 82 58งวดก่อนนู้นออก15 28 58เลข4ตัวท้ายอ่ะตัวเดิมเลย2858งวดต่อมาก็8258นะครับเป็นเลขเดิมนะครับเลขลาวนะ เลขสำหรับงวดนี้เดี๋ยวจะมาบอกให้อีกนะครับว่ามันเป็นเลขอะไรคราวนี้นะครับก็มาลุ้นๆกันนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยๆนะครับ ขอให้มาบนมาล่างนะครับงวดนี้นะมาบนมาล่างเลยขอให้สมาชิกได้เด้งๆนะครับลุ้น แต่นะครับบอกไว้ก่อนนะครับช่อง vip tammada ก็จะมาเน้นที่ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านใดชนชอบค่อยนำไปใช้ ชนก็หมายความว่าเลขเด่นของช่อง VIP ชนกับสำนักอื่น ที่ดังๆเหมือนกันว่างั้นเลย ที่แม่นๆเหมือนกันกันแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับช่องไหนไม่แม่นอย่าเอามาเทียบนะ <laughs> เอาเฉพาะช่องที่แม่นๆนะครับมาเทียบนะ แล้วจะบอกวิธีการก็คือการที่เอา2ช่อง3ช่องมาเทียบกันเนี่ยนะ ของเขาเด่น เลขอะไรของช่อง VIP ช่องนี้เด่นเลขอะไรให้เอามาใส่กัน ถ้ามันตรงกัน หมายถึงว่าชน2สมมติว่ามันชน2เงี้ยชนตรงกันก็เอา2ไปใช้ลูดวิ่งหรือไม่งั้นใครจับคู่เก่งก็จับคู่กันไปเลยบนล่างนะครับ แต่กรณีที่ว่าเด่นเจ้านั้นกับเจ้านี้มันไม่ตรงกันเอาละสิมี2ทาง ก็หมายความว่าเด่นเจ้าหนึ่งต้องมาบนเด่นเจ้าหนึ่งต้องมาล่างมันถึงไม่ตรงกัน หรือไม่งั้นก็เอาสองเจ้านี้ที่มันไม่ตรงกันมาประกบคู่กันก็คือจับคู่กันไปจับคู่กันมานะอันนี้คือวิธีการที่อาจารย์ทำประจำก็คือมีโอกาสมากกว่าไม่มีโอกาสนะครับประมาณนี้นะครับวิธีการแบบนี้นะก็ใช้วิธีแบบนี้ไปก็แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาชมของเราเลยนะครับว่า เป็นยังไงประมาณนี้นะครับ เรามาชมของเราเลยนะว่ามันจะไปชนกับที่ไหนบ้างรอบนี้นะครับ เริ่มต้นเลยนะ เตรียมกระดาษปากกาดินสอ ที่สำคัญก็คือยาดมยาหม่องต้องเตรียมไว้ให้พร้อม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ1669เบอร์โทรด้วยนะ <laughs> กันไว้เผื่อดีใจเกินไปไง คิดบวกไว้ก่อน เอามาชมกันเลยนะครับ เห็นไหม ใครสังเกตเห็นบ้าง เลขรอบนี้นะวันที่27นี่นะวันพุธนะเป็นเลขเดิมของงวดที่แล้วนะ งวดที่แล้ว3456 3456นะมันก็มา5885นะ ครับคู่ของมันเนี่ยเห็นไหม8901งวดก่อนนู้นก็3456นะ ก็มา58เหมือนกันนะครับ8901เหมือนกันเห็นไหม จงระวังให้ดีนะครับงวดนี้มันจะมาเลขเดิมอีกนะครับแต่ว่ามันจะมาเลขไหน งวดที่แล้วอาจารย์เน้นที่345นะงวดนี้อาจารย์ขยับมาหน่อยหนึ่งมาเน้นที่456นะครับให้ดู6นะครับ6ด้วยนะตัวรองนะครับเผื่อมันหนีมานะ6886 6996 6006 6116นะครับตามนี้นะครับเรามาจับคู่กันคราวนี้ เอา5ก่อนนะ8 5 5 8 9 5 9 5 9 0 5 5 0 1 5 5 1นะครับ4นะครับคราวนี้8 4 4 8 9 4 4 9 0 4 4 0 1 4 4 1นะครับ มันมีเส้นทุกอันเลยแสดงว่าเส้นมันใหญ่นะเนี่ย จึ๊กเอาออกก่อน ครับ ส่วนชุดวินนะครับชุดวินนะ ชุดวินก็จะเป็นที่3 4 5 6ระวังมันกินตับกันนะ3 4 4 3 3 5 5 3 3 6 6 3 4 5 5 4 4 6 6 4 5 6 6 5 3 3 4 4 5 5 6 6เนี่ยเขาเรียกว่าเลขกินตับเลขพี่น้องกันนะครับ3 4 5 6แล้วก็ คราวนี้ขอเลื่อนไปที่0กับ1นะ3 4 5 6 0 1นะครับตัวรองขอเป็น9แล้วกันนะครับเผื่อมันขยับมานะครับประมาณนี้นะครับ ขอเน้นที่5นะรอบนี้5เหมือนเดิมนั่นแหละรอบที่แล้วก็5รอบนี้จะ5หรือเปล่า5885เนี่ยคงไม่มาหรอกตัดออกซะ ไม่แน่นะดูนะดูให้ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอามาดูใกล้ๆหน่อย เด่นนะครับเด่นนะเด่นเน้นบนนะครับเด่นเน้นบนนะ3 4 5 6นะครับขอเน้นที่4 5 6นะ6ก็อยู่ตรงนี้นะครับแต่6เป็นตัวรองนะ ครับประมาณนี้อันนี้เป็นตัวเด่นตัวเน้นนะครับใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ ใครคิดว่ามันจะมาในนี้แหละตัวหนึ่งอ่ะ ชุดหนึ่งอ่ะ3 4 5 6เนี่ย เน้นบนแต่กลัวมันไปล่างรอบนี้ ครับประมาณนี้นะครับ ใครที่ได้เด่นมา3 4 5 6จัดเลยชนตัวไหนก็จัดตัวนั้นเลย เน้นๆเลยจับคู่ให้ถูกก็แล้วกันจับหลายๆคู่หน่อยนะอย่างน้อย5คู่อ่ะ ประมาณนี้เราเน้นที่5นะครับประมาณนี้นะครับ5นะ เอา หรือว่า8จะมาวะ5รอง4นะครับ5รอง4นะ ดูให้ดีนะครับสายนี้นะครับ5รอง4ครับ นี่รูดวิ่งนะครับรูดวิ่งนะ รูดกับวิ่ง5รอง4นะครับ ส่วนสายนี้คือสายเจาะนะสายนี้สายนั้น แล้วคราวนี้จะมาจับคู่ให้คราวนี้จะเลือก ที่อันนี้นะครับเลือกที่ตรง เลือกที่ตรง0กับ1นะ0กับ1นะครับ คู่กับ3 4 5 6นะครับตามนี้นะครับอ่ะจดเอานะครับจดเอานะ จดเอาเดี๋ยวอาจารย์มานะครับแป๊บหนึ่งนะครับครับครับ ฝนตกเดี๋ยวจะไปดูก่อน ประมาณนี้ฝนกำลังตกนะเดี๋ยวอาจารย์กำลังจะออกไป โอเคตามนี้ก่อนนะครับครับครับ ครับ ก็คงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับตามนี้นะครับ สวัสดีครับ